สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปีนี้ เป็นช่วงครึ่งปีหลังของปีพ.ศ. 2567 ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย อันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่คุณจะต้องเตรียมตัวกับปัญหาที่จะเข้ามา แล้วคำว่าความสัมพันธ์อันนี้เนี่ยนะ ที่ผู้จัดพูดถึงเนี่ย มันอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์คนที่คุณเกี่ยวข้องคบหาอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วยก็ได้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนรักคู่ครองอย่างเดียวเสมอไป เพราะว่าพลังงานของไพ่ The Empress เนี่ย ก็เป็นตัวแทนของ เจ้าของเจ้านายนะ หรืออาจจะเป็นตัวแทนของคนเป็นแม่คนที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้าน แล้วเป็นตัวแทนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ฉะนั้นในเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้จัดก็จะต้องพูด ในลักษณะความสัมพันธ์ที่เป็นแบบโดยรวม ซึ่งคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับใครอยู่ในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความรักนะบางทีคนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยอาจจะเป็นเพื่อนฝูงบุตรบริวารเจ้านาย ช่วงเวลานี้มันมีบางสิ่งที่คุณจะต้อง เตรียมตัวเตรียมใจกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นที่บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณเองนะที่เป็นคนก่อหรือบางทีก็อาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ที่เขาเป็นคนสร้างมันขึ้นมานะให้คุณเนี่ยต้อง รับมือแล้วก็ทำให้คุณต้องหนักใจ แต่ทีนี้พลังงานของไพ่ The Justice เนี่ย ก็เป็นไปได้ทั้งสองด้านนะว่าบางทีคุณอาจจะทำตัวคุณเองไหมนะ ถ้าเรามาพูดกันถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนว่า เพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นอะ มันมีพลังงานของไพ่ The Lovers ที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว แล้วมีไพ่ The Death นะ แล้วบวกกับไพ่The Hierophant ซึ่งเป็นไพ่พระสังฆราชอันนี้ก็เป็นไพ่ตัวแทนของความยุติธรรม นะอันนี้ก็บ่งบอกถึง ความคิดแล้วก็การกระทำของตัวคุณเองหรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นการความคิดการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่ง หรืออาจจะเป็นการทำตัวเองของคุณก็ได้นะที่ ส่งผลให้ สถานการณ์เนี่ยมันอาจจะแบบว่า มีการ เย็นชานะ เข้าหากันความรักความสัมพันธ์ตอนเนี้ย อาจจะแบบว่ามึนตึงหรือว่าอยู่กันไปแบบ แค่หน้าที่ หมดรักหมดศรัทธาแล้วก็หมดความรู้สึกกันไปแล้วนะบางทีเหมือนกับว่าอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่พูดกัน หรือว่าแยกห้องนอนกันอะไรประมาณเนี้ยนะ ถ้าเป็นพลังงานของไพ่ The Lovers ไพ่ The Death แล้วก็ไพ่ The Hierophant เพราะว่ามันมีสถานการณ์ที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนเนี่ยมีความคิดและ ที่เขาคิดที่อยากจะออก หรือว่าอยากที่จะจบ จาก ความสัมพันธ์อันนี้ หรือในอีกด้านหนึ่ง ในอีกความหมายหนึ่งของไพ่ The Hierophant เนี่ยหมายความว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะถูกอีกฝ่ายหนึ่งเอาเปรียบหรือทำอะไรที่เป็นการ ไม่ซื่อสัตย์นะไม่ให้เกียรติกัน แล้วมันก็เลยอาจจะมีสถานการณ์ที่ว่า เขาคิดที่จะเรียกร้องขอความเป็นธรรม หรือตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ มีความคิดอะว่าอยากที่จะออกจากตรงนี้อันนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้อย่างใดอย่างหนึ่ง และในเวลาเดียวกัน พลังงานของไพ่ The Empress เนี่ย คุณก็ต้องตรวจสอบความคิดแล้วก็พฤติกรรมการกระทำของคุณด้วยนะ เพราะว่าอะไรมันมีไพ่ The Justice แล้วก็ไพ่ The Hierophant ก็อันเนี้ยเป็นตัวแทนของพฤติกรรมการกระทำของใครบางคนเลยอาจจะเป็นทางคุณหรือทางเขานะ ทีนี้ผู้จัดก็ระบุไม่ได้คุณก็ต้องไป ตรวจสอบพฤติกรรมของตัวคุณเองหรือว่าคนรอบข้างก็ได้ที่ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหามีประเด็นกันอยู่ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย บางทีคุณก็ต้องดูว่า ใครที่จะให้บทเรียนซึ่งกันและกันอยู่ในตอนนี้นะ บทเรียนที่บางครั้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะแล้วก็ มันเป็นบทเรียนที่ดูเหมือนว่า มันล้มเหลวอะแล้วยากที่จะไปต่อ นะเพราะว่าอะไรบางคนเนี่ยอาจจะมีจุดอ่อน ที่ทำให้ความสัมพันธ์อันเนี้ย มันไปต่อไม่ได้หรืออาจจะต้องมีการหันหลังให้กันมีท่าทีที่เย็นชาใส่กันเพราะอะไรบางทีคุณรู้ว่าอะไรคือปัญหา อะไรคือจุดอ่อนของคุณแต่บางทีเนี่ยคุณไม่คิดที่จะปรับปรุงแก้ไขนะ ฉะนั้น ถ้าเรามามีไพ่ The Judgment เนี่ยนะไพ่ The Judgment อันนี้ก็บางคนเขาก็บอกว่าเป็นไพ่เวรกรรมนะ ทีนี้เวรกรรมเนี่ย มันก็มีส่วนจริงแต่ทีนี้เวรกรรมในด้านไหนเวรกรรมในด้านที่ว่าคุณทำตัวคุณเองหรือเปล่านะ หรือว่าสิ่งที่คุณเคยทำกับใครไว้เนี่ยบางทีมันอาจจะย้อนกลับเข้ามา ให้บทเรียนกับคุณ นะหรือว่าให้คุณนะได้รู้ถึงความรู้สึกของใครบางคนที่คุณเคยทำเขานะอันนี้นะ ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าคุณ อันนี้ผู้จัดไม่ได้ว่าคุณนะแล้วคำทำนายอันนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนผู้จัดถึงได้พยายามอธิบายว่าอาจจะเป็นอย่างนี้หรืออาจจะเป็นเหตุผลนี้อะไรอย่างนี้เพราะว่าความหมายของไพ่เนี่ย เขามี หลายความหมายเลยซึ่งผู้จัดจะต้องโยงแล้ว ต้องยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจ กรณีว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะไปแบบว่าที่ผ่านมา คุณอาจจะไป แย่งใครเขา ไม่รู้จะพูดยังไงดีอาจจะไปมีความสัมพันธ์ไปคบซ้อนกับคนที่เขามีคู่อยู่แล้วนะแล้วกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณชนะนะคุณเป็นฝ่ายชนะคุณได้คนคนนี้มาครอบครอง แล้วทีนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ย มันก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เหมือนกับว่า คุณน่ะได้รับบทเรียนอันนี้จาก ไพ่ The Judgment เนี่ยที่ว่าเป็นไพ่เวรกรรม เหมือนกับว่า สิ่งที่เราเคยทำกับใครไว้นะไพ่ใบเนี้ยความหมายเลย The Judgment ไม่ว่าจะดีหรือร้าย นะมันจะวกกลับเข้ามาหาเราโดยเฉพาะ มีพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune ด้วย อันนี้เนี่ยเป็นการเชื่อมโยงความหมายของไพ่ได้อย่างชัดเจนแล้วก็แม่นยำเลยโดยเฉพาะไพ่ The Hierophant ด้วยไพ่ The Hierophant เนี่ย ก็สนับสนุนให้ ความหมายของไพ่ The Judgment แล้วก็ไพ่ The Empress เนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตอนนี้คุณต้องชดใช้กรรมเลยนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรความรักความดี การเอาใจใส่สิ่งที่คุณเคยมีสิ่งที่คุณเคยได้เนี่ยนะ เหมือนกับว่าช่วงโปรโมชั่นอ่ะมันหมดลงแล้วนะมันหมดลงอย่างรวดเร็วเลยนะนั่นก็คือ พลังงานของไพ่ Wheel of Fortune ตอนนี้เนี่ยความรู้สึกแล้วพฤติกรรมแล้วก็การกระทำของคนที่เคยรักกันคนที่เคยแบบว่า เอาใจใส่ดูแลกันตอนนี้คุณเหมือนว่าคุณถูกนอกใจคุณถูกทอดทิ้ง คนคนนี้ เผยพฤติกรรมธาตุแท้ของเขาให้เห็นนะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะไปแย่งของของใครก็ได้ บางทีการสร้างภาพของใครบางคนนะการถูกหลอกการถูก ทำให้เข้าใจว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนดีแล้วบางทีเขาอาจจะใส่ร้ายแฟนเขาแต่เขาไม่ได้พูดถึงความเจ้าชู้ถึงความกะล่อนของตัวเขาเองทีนี้คุณก็เลยกลายเป็นเหยื่อตกกระไดพลอยโจรเนี่ยทุกอย่างเรื่องราวมันโยงกันหมดเลยเพราะว่าอะไร ไพ่ The Hierophant เนี่ย การที่ใครบางคน นะที่คุณเคยคบหาเนี่ย บางทีเขาสร้างภาพไงเขาทำให้คุณเนี่ยเข้าใจผิด เขาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษ ฉะนั้น ก็อย่างที่ผู้จัดได้พยายามอธิบายให้คุณเข้าใจผู้จัดไม่ได้ ต่อต้านตำหนิติเตียนอะไรคุณนะไม่ได้วิจารณ์อะไรแต่ว่าผู้จัดต้องอธิบายความหมายของหน้าไพ่ให้เราได้รู้ว่าทำไมไพ่ The Judgment เนี่ยมันเขาถึงเรียกว่าเป็นไพ่เวรกรรมไม่ใช่พูดขึ้นมาลอยๆผู้จัดต้องอธิบายให้คุณได้ฟังนะมันอาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ คู่ครองของคุณอาจจะแบบนอกใจหรืออาจจะแบบว่าทอดทิ้งคุณเพราะว่าอะไรเพราะพฤติกรรมของเขาเป็นความเคยชินของเขาที่เขาปกปิดซ่อนเร้นคุณตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้พอคุณได้มาอยู่ มาใช้ชีวิตกับเขาคุณก็ได้เห็นนะว่าตัวตนของเขาจริงๆแล้วเป็นยังไง หรือไม่เช่นนั้นเนี่ย เขาอยู่กับคุณเขาเริ่มรู้แล้วว่า เขาจะมาตักตวงหรือว่าคาดหวังอะไรจากคุณไม่ได้แล้วบางทีเหมือนกับว่าคุณเริ่มรู้ทันเขามากขึ้นคุณก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่คุณเคยให้เขาสิ่งที่คุณเคยง่ายกับเขาอะไรเงี้ยเชื่อใจเขา ตอนนี้คุณก็เริ่มที่จะหยุดละแบบ คุณเริ่มที่จะหัน กลับมารักตัวคุณเองคุณเริ่มที่จะสร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเองมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเหมือนอยู่กันแค่หน้าที่นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสาเหตุ สาเหตุที่สองนั่นก็คือตัวแทนของไพ่ The Empress คุณก็ต้องดูด้วยว่าพฤติกรรมการกระทำ ของตัวคุณเองเนี่ยนะเพราะมันมีไพ่ The Justice คุณก็ดูว่าคุณเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกเพราะบางทีไพ่ The Empress เนี่ย เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะเรียกร้อง ความสนใจหรือว่าเป็นคนที่ชอบเปรียบเทียบแข่งขันกับคนอื่นนะในเรื่องความเป็นอยู่ในเรื่อง การ ใช้ชีวิตซึ่งบางทีคุณไม่ได้ดูว่าคู่ครอง หรือว่าฐานะของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะคุณไม่ดูว่าคู่ครองเขาหนักใจไหมที่จะต้องคอยมา หาเงินมาปนเปื้อคุณนะให้คุณเนี่ยได้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ในสิ่งที่คุณเนี่ยเรียกร้องออก อำนาจออกคำสั่งนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Justice ด้วยเพราะว่าในเหตุการณ์นี้ใครบางคนอาจจะใช้อำนาจหน้าที่ของตนในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเพื่อแบบว่า เอาเปรียบคู่ครองอย่างนี้ก็มีนะอันนี้ก็มันอาจจะเป็นไปได้ในกรณีนั้นด้วยก็ได้ความที่คุณเอาแต่ใจ พอไม่ได้ดังใจคุณก็โกรธคุณก็เหวี่ยง ทีนี้มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ว่า คุณจะต้องตรวจสอบตัวคุณเองแล้วว่าการที่คุณเนี่ย ถูกทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวหรือว่าปัญหาที่คุณกำลังเกิดขึ้นเนี่ยนะเพราะมันมีพลังงานของไพ่The Lover เนี่ย สาเหตุมันเกิดจากอะไรเกิดจากใครเกิดจากคุณหรือว่าเกิดจากความเจ้าชู้ไม่รู้จักพอของอีกฝ่ายหนึ่งนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้รู้แล้วว่าคนคนนี้เป็นยังไงนะโดยเฉพาะพลังงานของไพ่ The Death บอกให้เราได้รู้ว่า ไอ้เรื่อง ปัญหาไอ้เหล่านี้นะมันเกิดขึ้นกับทุกคนนะมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่ผู้จัดได้กล่าวมาทั้งสองอย่างข้างต้นนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ บางทีเนี่ย จิตใจคนเราอ่ะมันเปลี่ยนไปไง นะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune เลย ความคิดและก็การกระทำของคนอ่ะที่เคยดีต่อกันบางทีตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนไปเพราะอะไรเขาไปเจอ ใครใหม่เขาไปเจอข้อเปรียบเทียบในความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้การที่คุณเนี่ย ปฏิบัติต่อกันเนี่ยตอนนี้มันก็เลยเริ่ม เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะ แต่สิ่งที่ผู้จัดเห็นนะ ถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ The Death หมายความว่าการที่คุณหรือคู่ครองเนี่ยอยู่ตรงนี้ ด้วยกันเนี่ยนะ ก็แค่เพื่อทำหน้าที่ของคุณนะเพื่อ รักษาความเป็นครอบครัวแล้วก็รักษาความสุขของคนส่วนรวมอ่ะคนในครอบครัวของคุณนะตอนนี้เลยคือสิ่ง อันนี้เลยคือสิ่งที่คุณน่ะนึกถึงในช่วงเวลานี้ ทั้งที่คุณเนี่ย อาจจะหมดรักหมดศรัทธากันแล้วก็ได้แต่คุณก็ยังเลือกที่ จะไปต่อนะในความสัมพันธ์คุณพยายามเลือกที่จะประคับประคองหรือไม่งั้นน่ะคุณก็พยายามเลือกที่จะยอมรับทำใจอันนี้ก็เป็น ตัวแทนของไพ่ The Death ด้วยว่า คุณเริ่มที่จะแบบว่าปล่อยวางแล้วคุณรู้ว่า สิ่งที่คุณเคยมีเคยได้ความสุขความรักจากใครบางคนเนี่ยตอนเนี้ย มันตายไปแล้วมันจบไปแล้วมันเป็นแค่อดีตไง แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะอยู่ตรงนี้คุณก็ต้อง ปรับเปลี่ยน มุมมองนะความคิดความคาดหวังหรือว่า การกระทำของตัวคุณเองอ่ะคุณจะต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์แล้วคุณจะต้องรู้สถานะของตัวคุณเอง แล้วในเหตุการณ์นี้เนี่ยดูเหมือนว่าคุณจะไปเรียกร้องต่อรองขอความเป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณรู้แหละว่าคุณ เป็นฝ่ายที่เสียเปรียบแล้วคุณเลือกที่จะทนอยู่ตรงนี้เองนะคุณไม่กล้าที่จะตัดสินใจคุณกลัวการเปลี่ยนแปลงนะ คุณกลัวการถูกตัดสินนินทานั่นก็คือไพ่ The Judgment เลยนะไพ่ The Judgment เนี่ยหมายความว่า คุณยังไม่กล้าลุกขึ้นมาทำอะไรเพราะว่า คุณกลัวคนแบบว่า พูดถึงคุณหรือว่าตัดสินคุณ กลัวว่าคุณเนี่ยจะทำใจไม่ได้แบบว่าตอนเนี้ยคุณเหมือนกับว่าคุณไม่กล้ามองหน้าใครดีกว่าเอาอย่างเงี้ยดีกว่ากับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะอันนี้มันก็เลยมีไพ่ The Judgment เนี่ยปรากฏขึ้นมา ไพ่ The Judgment เนี่ยมันมีหลายความหมายเลยทีนี้ผู้จัดก็ได้พยายามโยงความหมายของหน้าไพ่แล้วก็แต่ละใบให้มองเห็นความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นกับคุณนะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับ ทางเลือกของคุณเลยนะแล้วก็การตัดสินใจของคุณด้วย ว่าคุณพร้อมไหมกับการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าในเร็วๆนี้ มันอาจจะมีในเรื่องของ การจบการเลิกลาหย่าร้างก็ได้นะ เพราะว่าพลังงานของไพ่ The Justice บวกกับไพ่ The Hierophant เนี่ย บางคนก็อาจจะมีความคิดหรือมีแผนการอันนี้อยู่แล้วในหัวสมอง แต่ว่าอาจจะรอ โอกาสและจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่ตัวเองพร้อม นะ อันนี้ก็ คำทำนายชุดนี้นะ ดูเหมือนว่า ปรากฏ สิ่งทั้งหมดที่ผู้จัดพูดมาเนี่ยจากหน้าไพ่เนี่ยเขาปรากฏขึ้นมาเพื่อเป็นการย้ำเตือนให้คุณได้รู้ว่า ปัญหาของคุณเนี่ยมันคืออะไร จุดอ่อนแล้วก็จุดเสีย ที่ส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเป็นไพ่กลับหัวเนี่ยเป็นไพ่ The Lover ที่แบบว่าไปต่อกันไม่ได้คุณก็ต้องดูว่า เกิดจากใครคุณในเหตุการณ์นี้คุณจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองและถ้าว่าคุณเป็นฝ่ายผิดคุณเป็นฝ่ายนอกใจ แล้วถ้าเกิดว่า คุณยังต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์อันนี้ไว้ คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวคุณเองเพราะถ้าไม่แล้วในเหตุการณ์นี้ใครบางคน ก็เลือกที่จะไม่ทนก็ได้นะหรือในเวลาเดียวกัน คนที่เลือกที่จะเป็นฝ่ายทน ก็ไม่มีอะไรการันตีว่า ถ้าคุณทนแล้วคนคนนี้เขาจะอยู่ตรงนี้กับคุณนะอันนี้ไม่มีอะไรที่รับรองได้ ก็ขอให้คุณเตรียมใจ กับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่ใครบางคนน่ะ เลือกที่จะเดินออกไปจากชีวิตคุณ อันนี้ผู้จัดก็ไม่อยากจะไปทายอะไรที่มันเป็นการ ทำลายความฝันความหวังของคุณซึ่งจริงๆคุณรู้อยู่แล้วนะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่คุณรู้ฐานะของตัวคุณเองก็เพียงแต่แค่ให้คุณน่ะ ได้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ก็แล้วกันนะกับเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า แล้วถ้าเป็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์คนในครอบครัว หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือเพื่อนฝูงนะเพราะว่าในเหตุการณ์นี้ผู้จัดจะต้อง พูดคำว่าเจ้านายหรืออะไรขึ้นมาด้วยเพราะบางทีคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรัก คุณ มีปัญหาในที่ทำงานนะเจ้านายอะไรแบบนี้ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของบุตรบริวารคนในครอบครัวคุณเอง ที่ตอนนี้ คุณก็ไว้ใจเขาไม่ได้นะถ้าเป็นบุตรบริวารคนในครอบครัวคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องทรัพย์สิน พวกมรดกอะไรต่างๆเพราะว่ามันเป็นตัวแทนของไพ่ Wheel of Fortune ด้วยฉะนั้นเนี่ย การกระทำหรือว่าพฤติกรรมของใครบางคนที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะมันอาจจะแบบว่ามีการกระทำที่เปลี่ยนไปไม่ให้เกียรติกันหรือว่าเขาอาจจะใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ปฏิบัติกับคนใกล้ตัวปฏิบัติกับคนที่ ดีที่จริงใจที่มีบุญคุณกับเขาอันนี้คุณก็ต้องระวังเลยว่าคุณจะเป็นฝ่ายทำเขาหรือถูกเขาทำคุณก็ต้องดูเหตุการณ์รอบด้านของคุณแหละตอนนี้แล้วทีนี้ไพ่ก็เตือนคุณแล้วนะอันนี้เรื่องคนในครอบครัว คุณจะถูกหักหลัง อันนี้คุณต้องระวังเลยนะ แล้วส่วนในเรื่องของที่ทำงานเนี่ย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะความสัมพันธ์ในเรื่อง ผลประโยชน์หรือเพื่อนร่วมงานคนในที่ทำงานเจ้านายเจ้าของอะไรแบบนี้บางทีเขาก็ไม่ใช่คนที่มีเมตตาอย่างที่เขาพยายามสร้างภาพหรือว่าที่ใครๆ คิดกันนะหรือว่า เป็นในแบบที่เขาพยายามทำให้คนอื่นเห็นนะว่าเขาเป็นคนดีนะเป็นคนที่แบบว่าไปวัดทำบุญ แล้วก็ บางทีเนี่ย เขาอาจจะแบบว่าคำพูดแล้วการกระทำเนี่ยมันตรงกันข้ามไงนะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ The Justice แล้วก็ไพ่ The Hierophant เนี่ยหมายความว่าใครบางคนเนี่ย สร้างภาพนะแล้วก็ใช้อำนาจหน้าที่ของเขาในทางที่ไม่ถูกไม่ควรบางทีเนี่ย เขาอาจจะเอาเปรียบกับ อีกฝ่ายหนึ่งนะอันนี้คุณก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีทางออก ทางอื่นนะหรือว่า คุณสามารถที่จะแบบว่า ออกไปหางานใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยออกจากตรงจุดนี้ได้เนี่ยนะก็ ให้มองหา การขยับขยายแล้วก็เตรียมตัวเอาไว้เพราะว่า งานที่คุณทำอยู่เนี่ยหนึ่ง อาจจะไม่มั่นคงสอง อาจจะเป็นความตั้งใจของเขาก็ได้ที่บางทีเขาไม่อยากให้คุณอยู่ตรงนี้นาน บางทีหลอกใช้เราไปอาทิตย์สองอาทิตย์ นะแล้วบางทีใกล้ถึงเวลาที่จะจ่ายเงินบางทีก็เบี้ยวบางทีก็ กดขี่ข่มเหงคุณหรือบางทีอาจจะโกงเวลาคุณโกงนิดโกงหน่อยอะไรแบบเนี้ยคำพูดเขาเนี่ยเชื่อถือไม่ได้ตอนนี้เนี่ยพอคุณได้ เข้ามาร่วมงานกับคนคนนี้ตอนนี้คุณก็ได้รู้แล้วว่าพฤติกรรมธาตุแท้ของเขาเป็นยังไง แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจนะ อย่าร่วมงานกับคนคนนี้อย่าลงทุนหรือว่าทำอะไรกับคนคนนี้เด็ดขาดเพราะว่า เขาไม่ใช่คนซื่อสัตย์เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เขา อวดอ้างหรือเขาก็ไม่ได้มีอย่างที่เขาอวดอ้างด้วยนะเป็นพวกแนวแบบว่า ต้มตุ๋นเลยก็ว่าได้นะเป็นคนที่เจตนาไม่ดีเลย เป็นพวกที่แบบว่าจงใจที่จะเอาเปรียบคน ซื่อคนที่บริสุทธิ์เนี่ยบางทีคุณต้องระวังเลยบางทีคุณอาจจะไปเจอแบบ เจ้านายประเภทนี้หรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนฝูงที่อาจจะชักชวนคุณไปลงทุนร่วมหุ้นหรือทำอะไร แล้วมันจะ เจอสถานการณ์ที่บางทีเนี่ยไปกันไม่รอดหรือคุณอาจจะต้องติดอยู่ในภาระสัญญาหน้าที่อะไรบางอย่างที่แบบว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณให้คุณเนี่ยเตรียมตัว หาเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเอง ในเรื่องพยานหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเริ่มเก็บแล้วนะคุณจะต้องเริ่มมีแล้วนะ พยานบุคคล หรือไม่งั้นคุณต้องพยายามอยู่ใกล้ๆตรงหน้าที่มีกล้องวงจรปิดหรืออะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าในการพูดการตกลงคุณถูกเขาด่าคุณถูกเขา จงใจที่จะใช้คำพูดที่แบบว่าเป็นการเอาเปรียบคุณ คุณอัดเทปไว้เลย โทรศัพท์มือถือเนี่ยเปิดเสียงเอาไว้นะ เหมือนกับอัดวิดีโออ่ะ บางทีไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยคุณได้นะ เพราะว่าวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าคุณอาจจะต้องไปเจอกับเขาในเรื่อง การฟ้องร้องในเรื่อง ตัวบทกฎหมายอะไรก็ได้ เพราะมันมีไพ่ The Justice อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผู้จัด เห็นจากหน้าไพ่แล้วก็ต้องการเตือนสติคุณนะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ